Happy Birthday พี่ว่าขอให้วันเกิดปีนี้และทั้งปีความสุขมากๆ
อ่านเลยดิ
มีรอยยิ้มมากกว่าน้ำตา ขอให้รอบๆตัวมีแต่คนรักขอให้ มีผู้คนโอ้เยอะๆรักและอยู่ข้างๆตรงนี้เสมอนะคะ หันมาวันไหนก็จะเจอรักที่สุด คนเก่งของยี่หว่า
แกะเลย
เอ้า ขอห้านาทีได้ปะ แกะไงอะ
แกะเลย
มันไม่มีแรงอะ ช่วยหน่อยดิ
ถ่ายก่อนนะถ่ายก่อน เอออุ้ย
ปาสู้เขาหนึ่งสองเจ็บกว่านี้เราก็มาละมา
เออ
อันนี้คืนได้ปะ
คืนได้ เอามาบนนั้นก่อน <laughs> มันเลอะไง
ลอง
ช่วยล้างให้ดิ Day to you Happy birthday to birthday to
เป่าเลยเหรอ
เอาเลย
เราไม่ถ่ายรูปด้วยกันเหรอ
ถ่ายก่อนด้วยก็ได้ปอกก่อนแบบ
ถ่ายก่อนแล้วค่อยเป่าหรือเป่าก่อนแล้วค่อยถ่าย
เอา เอา